แล้วคุณชนะนะเขาไม่คิดไปใช้บ้านหรอก เพราะลูกดีพ่อแม่ดีลูกโตมาดีเนี่ย ที่คุณชนะเขาก็ใจบุญ
เอาไปครอบครัวนะพลทหารเนี่ยลูกครับนี่ครับนั่นเมีย
โอ้บ้าน ไป
แต่ก่อนนี่เป็นบ้านหลังเล็ก
เนี่ยบ้านเดิมเนี่ย
ต้องรื้อแล้วทำใหม่เลย
คือพูดง่ายว่าสร้างใหม่หมดไม่ได้ซ่อม เอาไม้มาหน่อยนึงเนี่ยมันใส่เนี่ย ปูกระเบื้อง รถไถมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คนมอบยังดีใจเลยนะเนี่ย โอ้ คนมอบก็ดีใจเว้ย คนรับมอบน้ำตาไหลเลยเนี่ย โอเคนะ โครงการเดินเท้าร้อยใจ มวลชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กำเนิดมาจาก พระ ราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงไม่ทอดทิ้ง ประชาชน ประกอบกับ นโยบายของกองทัพบก ที่มอบหมายงานทั้งด้านยุทธการด้านกิจการพลเรือนด้านกำลังพลเนี่ย ให้ดูแล ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดี ประกอบกับ อุดมการณ์ของกองทัพบก เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน สามสิ่งนี้มาบูรณาการมาผสมกันเป็น โครงการเดินเท้าร้อยใจมวลชนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งผมขออนุญาตชี้แจงลงไปในรายละเอียดนิดนึงว่า งานที่ กองทัพบกได้มอบหมายนั้นได้แก่ การเดินเท้าเพื่อสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ฝึกทางยุทธวิธี ดู สร้างขวัญกำลังใจให้กับ ผู้ใต้บังคับบัญชาชั้นผู้น้อย ก็โดยการสร้างบ้านให้ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็มีการ ทำบุญ มีการซักซ้อม การเคลื่อนย้าย ทางยุทธวิธีด้วยขบวนยานยนต์ มีการมอบ เครื่องกีฬา ให้กับโรงเรียน มีการพัฒนาบ้าน มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้การบริการด้านการสัสดีให้การบริการด้าน สงเคราะห์ทหารผ่านศึก หลายๆกิจกรรมรวมมาอยู่ในวันนี้ในกิจกรรมวันเดียวและที่สำคัญอย่างยิ่ง มีการ กล่าวราชสดุดี เทิด ไท้องค์ราชันซึ่งเราก็ได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า งาน สามสิ่งที่ผมได้กล่าวข้างต้นนั้นก็มาเป็น งานในวันนี้ วันเดียวเสร็จซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมแรงจากผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้อำนวยการโรงเรียน เทศบาลและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวบ้าน สวนมอน ตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีที่ได้เห็นกันอยู่ต่อหน้าพวกเราเนี่ยนะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ วันนี้เกิดสำหรับ ไฮไลท์เนี่ยก็คือการมอบบ้านให้กับ ทหารที่ยากจนแต่เป็นคนดีซึ่งในวันนี้นั้นเนี่ย จากภาพข้างหลังเนี่ยท่านจะได้เห็นว่า สภาพเนี่ยใช้ไม่ได้เลยต้องรื้อแล้วสร้างใหม่ ซึ่งเราได้ทำมาต่อเนื่อง เป็นครั้งที่ 7 ซึ่งคุณชนะสิงห์สัจกุลเนี่ยได้เป็นผู้บริจาคให้หลายหลัง 3 หรือ 4 หลัง นะครับแล้วก็คุณ ปรีชาชัยรัตน์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีลูกน้องเนี่ยผู้กำลังพลของมณฑลทหารบก24ได้ช่วยกันออกเงิน สร้างด้วย นะครับ ซึ่ง การมอบบ้านในวันนี้นั้นเนี่ย ซึ่งทางคุณย่า คุณยายได้พูดกับผมว่า ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมีขึ้นมา ผมก็เลยบอกกับคุณยายว่า ถ้าหลานเนี่ยเป็นทหารเนี่ยไม่เป็นคนดีเนี่ย บ้านนี้ก็ไม่เกิด ฉะนั้นก็ต้องดีทั้งครอบครัวทั้ง ปู่ย่าตายายพ่อแม่รวมทั้งเมียของ พลทหารนั้นด้วยนะครับก็มีส่วนผลักดันให้บ้านนี้เกิด คุณยาย ได้ร้องไห้เลยว่า ดีใจหลายจนน้ำตาไหลนะครับซึ่งความรู้สึกเนี่ย ไม่มีสักเทื่อว่าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองสัมภาษณ์ดูนะครับแล้วก็เราได้มอบ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ ประดับไม่ประดิษฐานที่ไว้ที่อันควรเนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนี้ ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ แล้วเราก็จะทำอีก นะครับ7 หลังแล้วก็จะทำต่อในปีงบประมาณหน้าอีกไม่หยุดครับเพราะว่าเรื่องนี้นั้นเนี่ย ลูกน้องได้หมดทั้งชาวบ้านก็ได้อะไรก็ได้ได้รับความรู้จาก พวกผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทั้งหลายนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เรื่องเบา
ใจมากครับชื่นใจมากครับ
อ่า ครับ
ผมอยากให้ เพื่อนๆได้เหมือนผมครับที่เขายากจน
แต่ก่อนบ้านเราไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ
เป็นแบบไหนอะ
เป็นอย่างเหมือนที่ถ่ายรูปมาครับ
อืม
สังกะสีที่ สนิมกินหมดแล้วครับ
ครับ
แล้วฝนตกก็รั่ว นอนนี้ก็ ต้องหาที่รองน้ำครับไม่งั้นนอนไม่ได้ครับ
การสร้างบ้านใหม่นี้เราได้เสียอะไรสักบาทไหม
ไม่ครับ
อ่าใคร
ไม่ได้เสีย
ใครมาทำให้
ทางหน่วยมทบครับ
อืม
ที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ขอให้อายุวรรณะสุขะพละให้เจริญเจริญในการงาน
ความรู้สึกจั่งใดบัดถามสัมภาษณ์
ความรู้สึกนี่คือยังบ่เคยพ้อเคยเห็นจักเที่ยแม่เกิดขึ้นมาได้67 ปีเขาก็สิพ้อแม่ดีใจ
ครับ
ดีใจตั้งแต่มื้อว่าสิมาเฮ็ดที่แรกน้ำตาแม่ออกแต่มื้อที่แรก
ครับ
หลวงพ่อว่าศีลทานของเฮาติซั่นแม่ไห้มันดีใจ
อืม
บ่เคยเห็นจักเที่ยแม่ล่ะ
แล้วมีอะไรฝากขอบคุณทางหน่วยทหารเขาไหมครับมี
นี่ค่ะ สาธุขอให้คุณพระคุณเจ้าของคุ้มครองเด้อ ขอ มีกำลังใจเด้อค่ะเด้อให้อายุวรรณะสุขะพละสาธุ อัน กำลังใจก็คือยังให้ซุมพ่อแม่ซุมทหารนี่ให้ทั้งทหารนั่นล่ะให้เพิ่น มีกำลังใจเพราะว่าดิฉันก็ได้ต้อนรับเพิ่นอย่างดีอยู่ค่ะเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่กินใบในขยะ
หมดหลายปานใดก็คันเราไปจ้างเขาเนี่ย
เมื่อหลายปานใดพ่อ
สมมุติว่าคันจ้างเขาเบิดหลายปานใด
คันจ้างเขาให้เมื่อหลายปานใด
มันหลายนี่ต้อง 50,000 60,000นะครับถ้าจ้างทางคันตาอุปกรณ์ว่างกัน200,000
อ๋อ ครับครับ
300,000 ครับ 200,000
ครับ ตาพูดอะไรนิดหนึ่งหน่อยกะ
พูดแหน่ตา
ครับ
กล่าวความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกก็ว่าดีใจหลายแต่ว่าก็ คือว่าลูก
ขอขอบคุณนะ
มาขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานทุกองค์การทุก ผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบล นายอำเภอผอ.ทุกคนล่ะครับทหารทุกกอง ร้อยล่ะครับที่มาให้ แรงทุนสนับสนุนสร้างบ้านให้นะครับขอขอบคุณหลายๆ ครับผม
ห้องนอน สองห้อง ดอกไม้ไหม
ด้วยความรัก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป